เฮ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายมาถึงที่กาดสวนแก้วแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ชิคกี้พายยังอยู่ที่โรงรถนะคะ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากปวดฉี่มากไปค่ะ โอเคเขาไม่ให้ถ่ายรูปข้างในนะคะ แต่ว่าเราต้องแอบนะคะ ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวจะโชว์อันนี้ให้ดูนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ รูปชิคกี้พายเอง เห็นไหมเอ่ย ชิคกี้พายออกมาแล้วนะคะนี่ค่ะเป็นข้างนอกของกาดสวนแก้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีนี่ค่ะข้างบนเป็น Swensen's แล้วก็ Sizzler นะด้านนี้ก็จะเป็น Starbucks Coffee ว่าชิคกี้พายต้องระวังนิดหนึ่งนะคะเพราะชิคกี้พายใส่ส้นสูงนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะครึ้มฝนค่ะครึ้มฝนค่ะ แล้วก็นี่ค่ะสิง <laughs> ชิคกี้พายชอบสิงค่ะ <laughs> My God ชิคกี้พายไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าในชีวิตของชิคกี้พายจะมีคนติดป้ายชิคกี้พายใหญ่ขนาดนี้นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมคะนี่ค่ะกาดสวนแก้วนะคะโอ้ my god ชิคกี้พายไม่อยากจะเชื่อเสื้อชุดเดียวกับชิคกี้พายเลยไหมคะ ชิคกี้พายสวยไหมคะ <laughs> โอเค ว้าว ทุกคนเห็นนั่นใช่ไหมคะ เห็นใช่ไหมคะว้าวชิคกี้พายตื่นเต้น โอเคค่ะ วันนี้นะคะชิคกี้พายตื่นเต้นมากนะคะ เราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า ไปร้านกินเส้นกันเลย เจอรูปตัวเองค่ะนี่ค่ะ ขอเซลฟี่กับชิคกี้พายหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะชิคกี้พายถึงร้านกินเส้นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะ กินเส้นกินจุกินโชว์กับชิคกี้พาย ชิคกี้พายสวยไหมคะ 5 4 3 2 1 เริ่มเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับกินเส้นกินจุกินโชว์กับชิคกี้พายนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นทีมงานนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกันแล้ว บ๊ายบาย ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ ชิคกี้พายอยู่กลางถนนนะคะกำลังรอข้ามถนนไปนะคะ รถเยอะมากเลยค่ะ รถติดค่ะ นี่ค่ะว้าวชิคกี้พายอยู่ตรงกลาง Oh my god นั่นใครอะเฮ้ย นั่นอะไรอะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ว้าวเพิ่งเห็นนะชิคกี้พายเพิ่งเห็นอะ Oh my god